คุณผู้ชมคะขบวนการจัดหาผู้หญิงไทยเพื่อนำไปค้าประเวณีในต่างประเทศยังเป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องและยิ่งมีระบบออนไลน์ก็ยิ่งสะท้อนให้เห็นปัญหานี้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น แม้แต่ในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า ซึ่งเป็นช่วงที่ต้องเข้มงวดอย่างมากในเรื่องของการเดินทางข้ามพรมแดนไปมาแต่ก็ยังมีการลักลอบนำหญิงไทยเพื่อไปค้าบริการอย่างประเทศมาเลเซียนะคะได้เห็นการข่มขู่และทำร้ายร่างกายผู้หญิงด้วยติดตามจากรายงานของ The Exit ค่ะ
ไปจี้ใช่ค่ะมึงจะให้โทรศัพท์กูไหมเขาบอกเงี้ยค่ะ ตรงนี้ก็คือ เขากระแทกอะค่ะเอาเข่ากระแทกบีบแบบมันช้ำเลยใช่ค่ะ
หญิงคนนี้เล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโรงแรมแห่งหนึ่งกลางกรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียหลังเธอตัดสินใจเดินทางไปลักลอบค้าประเวณีอ้างเหตุผลเพื่อหาเงินกลับมาใช้หนี้ ข้อมูลที่น่าสนใจคือการลักลอบเข้าไปทำงานผิดกฎหมายเป็นช่วงเวลาที่ชายแดนไทยมาเลเซียมีความเข้มงวดควบคุมบุคคลเข้าออกจากสถานการณ์ระบาดโควิด สิบเก้า เธอเปิดเผยข้อมูลว่าหลังติดต่อผ่านนายหน้าจัดหางานหรือมักเรียกกันในกลุ่มว่าเอเจนซี่จนเป็นที่พอใจทั้งสองฝ่ายจึงจะนัดกำหนดวันเดินทางพร้อมกับหญิงสาวรายอื่นกลุ่มละ สามถึงสี่ คนเพื่อไม่ให้ผิดสังเกต เป็นการเดินทางจากกรุงเทพไปยังจังหวัดนราธิวาสและลักลอบข้ามแดนผ่านช่องทางธรรมชาติในอำเภอสุไหงโกลกโดยมีบุคคลนำพาหรือคนอุ้มออกคิดค่าจ้างคนละ หนึ่งพันห้าร้อย ริงกิตหรือราว หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท หลังจากนั้นจะมีรถยนต์ส่วนบุคคลฝั่งมาเลเซียมารอรับและเปลี่ยนรถเป็นระยะมุ่งหน้าไปยังกรุงกัวลาลัมเปอร์เพื่อหลบเลี่ยงการตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่
ตรงด่านนาราธิวาสมันจะมีแม่น้ำข้ามไปอะค่ะจะ มีคนที่ ที่ที่ไปรับรอรอรับข้ามอยู่ตรงนั้นนะคะ เขาจะเขาจะทำเป็น step step ของเขาเลยพอไปถึงข้ามฝั่งมาเลก็จะ มีเขาเรียกบังใช่ไหมคะบังไปรับถึงประมาณสี่ประมาณ สี่สิบกิโลเอาไปส่งแล้วก็จะมีคนมารับช่วงต่อเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึง เค แอล นะคะแล้วแล้วพอไปถึงก็จะเป็น เอเจนซี่เอเจนซี่ลงมารับที่หน้าโรงแรม
นี่เป็นข้อความประกาศหาหญิงไทยไปทำงานของนายหน้าที่ทำให้หญิงคนนี้ตัดสินใจเดินทางไปในช่วงเดือนตุลาคมปีที่ผ่านมาทั้งที่รู้ดีว่ามาเลเซียอยู่ในสถานะประเทศที่พบการระบาดของโควิด สิบเก้า รุนแรงมากที่สุดประเทศหนึ่งในแถบเอเชีย แต่ด้วยนายหน้าโน้มน้าวการันตีสถานที่ทำงานไปจนถึงรายได้ ประกอบกับตัวเธอเองมีหนี้สินจากการถูกหลอกลวงให้ลงทุน จนกลายเป็นคดีความ ต้องเร่งหาเงินมาชดใช้หลักแสนบาท ในระยะเวลาไม่กี่เดือน จึงตกลงรับงาน แต่เมื่อเดินทางไปถึงกลับพบว่าไม่เป็นไปตามข้อตกลง มีการกักขังหน่วงเหนี่ยว ทำร้ายร่างกาย ข่มขู่ และแจ้งความจับเพื่อไม่จ่ายเงินค่างานตามที่ตกลง
วันหนึ่งก็คือขั้นต่ำก็เจ็ดแปดรอบขึ้นก็ประมาณสิบกว่าคนนะคะสิบสี่คนขึ้นไป
ซึ่งอันนั้นเราปฏิเสธไม่ได้
ปฏิเสธไม่ได้ค่ะ ถ้าใครปฏิเสธเขาก็จะ ขู่แล้วก็จะเอาตำรวจมาจับนะคะ แล้วก็จะไม่จ่ายเงิน
พอเราเริ่มไม่ไหวมีการข่มขู่แล้วทำร้ายร่างกายไหมคะ
ทำร้ายค่ะ เขากลัวเราจะไปแจ้งความแจ้งสถานทูตเขาบีบคอค่ะ บีบคอแล้วก็เอา ให้ผู้ชายสองคนขู่ ขู่ว่าจะเอาตำรวจมาจับไม่งั้นก็จะเอามาเฟียมารุมกระทืบอะค่ะ
The Exit ติดต่อไปยังอาสาสมัครคนไทยในประเทศมาเลเซียที่ให้ความช่วยเหลือหญิงคนดังกล่าว ได้ข้อมูลว่ากรณีนี้ช่วยเหลือหญิงไทยออกมาได้ทั้งหมด สาม คน และพบว่าเป็นกรณีปัญหาที่เกิดขึ้นบ่อยครั้ง โดยเฉพาะตั้งแต่ปลายปีที่พบหญิงไทยลักลอบกลับเข้ามาทำงานผิดกฎหมายในมาเลเซีย เธอระบุว่านายหน้าหรือเอเจนซี่ส่วนใหญ่เป็นคนไทยที่เข้ามาอาศัยในมาเลเซียมีบอสเป็นคนจีนมาเลเซียคอยดำเนินการ อาศัยเช่าโรงแรมและเปิดขายงานผ่านระบบออนไลน์ มีรหัสการเข้าออกห้องพักให้กับผู้ใช้บริการ
ลักลอบตามเปิดโรงแรมเปิดโรงแรมแล้วก็เอาผู้หญิงไปไว้ที่โรงแรมแล้วก็ทำเป็นแบบว่าเพจออนไลน์ให้ลูกค้าติดต่อมาทางเว็บไซต์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ โดยส่วนมากก็คือสมัครใจแต่พอมาอยู่แล้วอาจจะว่ารายได้ไม่ไม่ดีหรือไม่ก็ข้อตกลงไม่ได้ตามที่ได้ตกลงกันไว้ก็เลยมีการ อยากหนีกลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
โดยส่วนมากเขาจะไม่กล้าที่จะขอความช่วยเหลือโดยตรงจากกงสุลหรือสถานทูต ส่วนมากเขาจะผ่านมาทางอาสาสมัครก่อนแล้วทางเราก็จะมีวิธีช่วยเหลือ
อ่า
ตามขั้นตอนไปอะค่ะ
ทีมข่าวค้นหาข้อมูลพบการประกาศรับสมัครงานในลักษณะดังกล่าวอย่างโจ่งแจ้ง ทั้งในกลุ่มหางานต่างประเทศแถบเอเชียและในเฟซบุ๊กส่วนตัว ข้อความส่วนใหญ่ระบุเชิญชวนในลักษณะใกล้เคียงกัน คือเป็นงานตรงโรงแรม มีค่าแท็กหรือค่าดำเนินการอยู่ที่ สองพันห้าร้อย ริงกิต หรือราว สองหมื่นห้าพัน บาท และมักอ้างว่าค่อยหักลบหลังจากทำงานแล้ว บางรายระบุชัดเจนว่าเป็นการอุ้มเข้าอุ้มออกแบบผิดกฎหมาย ทีมข่าวได้ข้อมูลว่าการอุ้มออกกรณีเข้าไปทำงานค้าประเวณีจะตกอยู่ที่คนละ สี่พัน ถึง สี่พันห้าร้อย ริงกิต หรือ สี่หมื่น ถึง สี่หมื่นห้าพัน บาท สูงกว่าการอุ้มเข้ามากถึง สี่ เท่า สอดคล้องกับข้อมูลที่ได้รับจากผู้ร้องเรียนว่าการกำหนดราคาอุ้มออกที่สูงเป็นหนึ่งในเงื่อนไขที่ทำให้ต้องทนทำงานทั้งที่ถูกข่มขู่ทำร้ายร่างกายและไม่ได้รับค่างานตามที่ตกลง ก่อนหน้านี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ช่วงการเปลี่ยนรัฐบาลของมาเลเซีย The Exit เคยนำเสนอข้อมูลมาตรการกวาดล้างแรงงานผิดกฎหมายในประเทศมาเลเซียที่มีความเข้มข้นมากขึ้น ช่วงเวลานั้นมีการจับกุมหญิงไทยที่ลักลอบเข้าไปทำงานในภาคบริการได้มากกว่า สี่ร้อย คน และแม้โทษทางกฎหมายกรณีถูกจับและดำเนินคดีข้อหารอรับแขกหรือค้าประเวณีจะเป็นโทษที่ค่อนข้างสูง แต่ในขณะที่ขบวนการนายหน้าหรือเอเจนซี่ยังคงเปิดดำเนินการชักชวนหญิงไทยอย่างโจ่งแจ้งปัญหาลักษณะนี้ก็ยังคงเกิดขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ วิลาสินีสุภรส ThaiPBS รายงาน